อืมตรงใหญ่เลย เป็นหน้า
กราบทักทายสวัสดี เอฟ ซี หมดทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นอีกคือเก่านะสบายดียามเช้าๆ เฮาก็กำลังเดินทางไปไห้ทุกคนเอ้ยมื้อนี้ ไปไห้เฮา ไปเบิ่งอันนั้นนะเบิ่ง ไห้เบิ่งหน้าคือเก่าว่าจะเอาไก่เฮาบ้านเนี่ยมื้อนี้ เอาไก่เฮาบ้านก่อน ทางเขาเฮอไก่เฮาบ้านมันกินมันเขาทุกคนเลยมันหากับมัดสามเงาดอก ว่าปุ๊กะ มีได้เผื่อไก่กินหมดว่ะ เฮาก็จะเป็นแล้วเฮาละว่าให้หน้าติดเดียวนี่บ่อยากมีเรื่องมีราวทุกคนเลย ก็ นี่ เบ็ดไปพูดเบ็ดผม เบ็ดคันซื้อประมาณแปดสิบกว่าหลาง เฮาหากเราแล้ว ก็เอ็ดข้าวมันแล้วเมื่อคืนนี้ วันนี้จะมาพูดตะไห้ถ้ามื้อแรกมื้อละอย่างในมือเดินทางมือกะ ย่างได้ถ้ายุบไก่ ว่าไก่ก็มันเพื่อยุบกลางเว้นนะ อาศัยมันนอนเอายุบเอา ไปก็สองคนกับแม่ผู้พาเพิ่น แต่เพิ่นเดินทางมาก่อนเอาโง่ อ้อนะเพราะว่าโง่เพิ่นก็เอามาให้วานนี่ เพิ่นน้องผู้พาเพิ่นไม่ได้มานำมื้อนี้นะเพิ่นเฮาโรงเรียน เฮาโรงเรียนได้ ทิศปลายแล้วทุกคนเลย หากก็เปิดเทอม ตอนนี้ก็อยู่นี่ ให้เขาเบาใจนี่ โจรมันก็นี่ละทางไปให้ มันนี่งามนะมันเขาเจ้าเลย บรรยากาศครึ้มฝน เอา เช้านี่ก็ฝนตกแต่มันตกไม่แห้ง อืมไม่มาหอดถีทุกคนเลย บาทนี่ ชื่อที่หามันเป็ดเลย เบ็ดกะกับหนึ่งสิบห้าพัน เบ็ดนี่นะเอาเลิกกับเบอร์นะ เบอร์สิบหก เบอร์สิบหก เต็มกับ แต่ไม่เยอะไปเลยนะ นี่เบ็ดอยู่พีนะโหมันนี่มีนะทุกคนนี่เป็นอันนี้ได้อยู่พีนะ เห็นปะ เดี๋ยวมาแต่ขึ้นตอนเทงยังพุนะ แมวผ่ายังไปเลย ฮู้ เฮ็ดเบอร์นะ อืมผู้สีมันผู้ผู้ไม้โน้นๆผู้ตัวก่อนจะเป็นเฮ็ดไปเลย ไปเบิ่งก่อน ไก่ก็กำลังงามเลย หกมาแล้ว โอ้ยานตกบ่
นักแกมมันไม้แต่เก้าเว้ย
เอามานามคือมาก่อไอ้ละนี่ แก่มาแตะมาน้อง
งามมันแม่นฮะ
เป็นแตะเองเรื่องแก่มัน ครับซื้อแล้วมานี่นะ นี่ลายไปขายก็ได้โลนึงสิบห้าพัน สิบห้าบ้างอะประมาณนี้เออ ชาบาททุกคนเลย เงินบาทอะ
อุ้ยฮ้อน
นี่มามันร้อนคนเลย แก่ในหลายเติบแล้ว ก็ กินดิบก็ได้โคกินก็ได้ทุกคนเลย อย่างทางที่ดีนะ เราต้องไปต้มหรือโคก่อน
ดิบเงี้ยงท้อง แล้วที่โคเบ็ด
ข้างในมันจะเป็นข้าวอันนี้เป็น เป็นข่ายข้างในมันนี่
ก็ คือว่า พอเห็นมัน
ไก่กับมะพร้าวผู้เจ้าอยู่แช่อยู่ แต่บหก เก็บซอยเพิ่นก่อนทุกคนเลยเดี๋ยวเพิ่นหายอีซอยเพิ่น คนมักจมครับ
จมพอจมหอนปะนี่
เตะมาแล้วแกะสำบายได้นี่ แกมาโคกินบ่ โคกินแมลงบ่
ไม่ขายเลย พอได้เงินที่บัตรนี่
อืม มาโคกินแมลงทุกคนเลย
มาขายเงินชีวัตเอาอยู่
ก็ได้คลิปลงบ่ ก็อยากกันเต็มคักแล้วเอาคู่มาช่วยใหม่อีก มือทับตะเทงมือทุกคนเลย อากาศคือเมื่อเอาแห้งเลยนะ มีเด็กเอา มันมักไปนำคนในไก่คนนี้ บางคนมาไม่ไปเชื่อ เดี๋ยวค่อยเก็บก่อนมานี่ เดี๋ยวไปทับตะเทงมาตัวกันเลย นี่ผลมากอะ ไม่หลายเติบเลยทุกคนเลย เดี๋ยวขึ้นเทงก่อน ผู้เบ็ดต่อนะ พาแม่ผู้พาบนทับอันนี้ อืมให้ผู้มาเบ็ดก่อนมานี่ ประมาณนี้ทุกคนเลย เอาดึงแน่นแบบนี้นะ จองจะขัดมันไว้ มัดแล้วนะ เกาะที่นี่ไว้เข้ามานี่ ประมาณนี้ละ ได้ชามลา เบ็ดก็ เดี๋ยวค่อยพูดต่อกันทุกคนเลยยังมันกระลายนะนี่ ขัดเนี่ยนะ ยังไม่พลาดเลย ทำที่พูนะ อืมขันเพชรเขาก็พูดได้หลายลางที่เราตัวจะกินข้าวแล้วปะนี่ จีให้ยุยกินก่อนสองสี่ หกแปด สิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดพูดได้สิบแปดลาง ที่กินข้าวละสิบสองโมงละ โอ้นั่งทำก่อนให้กินเพิ่มไหมนะ
บ่มี
จำเจ้าว่า
บ่ยอมจำเลยแก้วสิ
เพิ่นว่ามีมีบ่กินทุกคนเลยแก้วเนี่ยเพิ่นมียอมจำเพิ่นเนาะ มาก่อก็ได้หลายเติบแล้ว นี่ เพิ่นมียอมจำแก้วอันนี้เลยปิ้ง ดังฟืนดังไฟก่อน ให้อยู่ให้กินก่อนมานี่ ไก่ก็ถือว่างามเลยก็ติดเลืองนะไก่นี่ ต้มน้ำก่อน อันนี้คนเลี้ยงไก่กะ ไม่รู้ไม่ได้พกไม่ได้ขายแล้วจะกินกะ ค่ากิน
วันนี้กับม่านเบ็ด
วันนี้ก็ เอาเมื่อนี่ก็ขายเนี่ยนะ เฮาจงแต่พันแม่ใหญ่มันโซนโซนลูกโต เฮาจะกินอยู่นี่ก็ เอาไปขายจงประมาณ สามสี่แม่แล้วไก่ผู้สองตัวกันนะขายหมด เอาไว้ปีหน้าตัวก็ยังมาเลี้ยงใหม่คือเพิ่นจะปลูกมันก่อน มันยะเอาลายกะ นี่ไก่ป่านนี้เมื่อขายหมดแล้วนี่ ป่านนี้ ได้อยู่ประมาณ สามห้าหรือสามสิบพัน
ขายพอได้เงินซื้อเครื่องเงินใช่
กันตกเชื่อเงินบาทก็ประมาณอยู่ เท่าเลย
ยอดร้อยเดี๋ยวนี้
ห้าสิบบาทบ่ประมาณห้าสิบบาทเดี๋ยวทุกคนเลย ตัวหนึ่งไก่กะ ไก่เลี้ยงโดยธรรมชาติ
ก็เริ่มอยู่กลางใช่
รวมทั้งหมดก็ประมาณอยู่ สี่สิบปลายตัวละไก่กะทั้งไก่น้อยไก่ใหญ่ ไม่ลงลายแล้ว ทาน้ำหอนพอละ เดี๋ยวขึ้นผู้เบ็ดต่ออีกทุกคนเลย ทาน้ำหอนยังมาถอนขนมัน
ย่าแล้ว
อืมมาถอนขนก็ทุกคนมานี่มัวกับพดละ อืมก่อน
เขาก็เกิดในฮอดสามสิบ
อืมเอามาอันนี้ก็เอาถอนแล้วทุกคนเลย มาจี้เอาคนโบมคนโบมหน่อย วิ่งทั้งโตเลยวันนี้นะ
ช่วงผู้ชายเฟิงนึงเด้อ
ผู้ชายก็เยอะกินกะ ตัวไม้เพิ่นนี่ทุกคนเลย ไก่มีหลายตัวอยู่ เลี้ยงเฉพาะกินนะ
วันนี้จะย่าได้กินแล้ววันนี้จะ
ก็อันนั้นเลี้ยงเป็นจ้างอันนั้นค่าอัน สู้เขากินเวลาเขามาซอยเฮ็ดเวียกงาน แบบนั้นแต่เก่านะ แต่ความคิดมีเป็นอย่างนั้นใช่ทุกคนเลยความเป็นจริงนะ
เขาจะเขาเฮ็ดบ่ใกล้เอาเฟิร์นเนาะ พูดเยอะเขาจะพอแซ่บ
อ้าวบาดนี้ อืม แดดก็เริ่มส่องเริ่มบ่ายแห้งละ
พอข่าวว่ามีมามันเรา
อืมตก
ก็บ่อยว่อนมันมาแล้วมันเรา
ปิง
บ่อยว่อนที่รถเดิน
อีกเต็มนึง โอ้โธ่ เงียบคักละทุกคนเอ้ย ไปสุกคักไปเลย ไม่มาทางนี้เชียว พ่อพ่อพ่อ กินข้าวก่อน อืมต่อ เอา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 
ทุกละ
ช่วยละ โอ้ต้องให้มันนะ เอ้ยสุกแล้วทุกคนเลย สองโมงอะไรกินข้าวเที่ยงกัน
โอ้มันที่คือรถอันนั้นนี่ค่ะ
ความแซ่บมันชุดยุปีมันนี่ เพื่อกับหลายข้าย้อนกันเลย อืมคักฮะ
ต้มเครื่อง
คักฮะเออ อืม
โอ้โหกินเม็ดที่บีมันนะ
ไก่พอดีกินด้วย นุ่ม ขามันลด อืม พักเออ เจ้าพริกครับ อืมเฮากินข้าวกินน้ำยาทุกคนเลยผู้มาเบ็ดกันแล้วล่ะ ได้ผู้ลางบาดเลย เบ็ดกายังเรือวีลายไปเลย ยังอยู่ประมาณอยู่ชาวโกลางเนี่ยแต่ละผู้นี่มดคันนะ เจอกลางเลยน้อยเดียวนี่ ทุกคน กาตอนนี้กาค่ำมืดแล้วเจ็ดโมงกว่าๆละเดี๋ยวลงไปยุบไก่ก่อน ยุบไก่แล้วก็มือนะไปจอมมือบ้านกับพอดีแล้วเก้าโมงละยังหอด พอดีสามทุ่มหอดบ้านนะ อืมหายังใกล้ใกล้เนาะกุ้งไม้ทุกคนเลย ลงมาหาแล้วก็คณะพลคณะลบมาแล้ว แค่นี้นอนไห้ไปจักมือนี่
ปะลูกชายอยู่ผู้เดียวนั่นแหละนอนให้
ใกล้กับเหตุบิงคืนนี้มันแข้งลายทุกคนเลย มันแข้งนะอ่าต้อง เมื่อเทงก้อนฝนตกละแล้วยังมาหาไหม กินไผ่วะ ตกแห้งก็เอาคู่ตกน้ำใช่ อ่าทุกคนฝนตกแห้งขนาดโลด อ่ะ ได้เท่ากับไว้ลงยุบทุกคนกินนี่ ฝนมาตกลงมาก้อนตกแห้งขนาดโลด ข้าวกาคงจะไปได้เมื่อบ้านแล้วไปนอนพี่ได้นอนหายพี่ ตกแห้งเลยฝนนะ เดี๋ยวลงไปหาก้านป่า หญ้าหรือก้ากบน้อย มีปลาอยู่ป่ะ นี่ ปลาก็เริ่มพักกันนะไป ลงน้ำพี่ได้ เป็นมืดเลยทุกคนเลยใกล้กายุบละยังมีครบอยู่นะ ลงเบิ้งพายเตอร์พวก มันน้ำเนี่ยมันอุ่นเนาะ
อายแด้
มันน้ำมีพวกกี่หลายคนเลยฮะ
ดักดักมาจากเรื่องพวก
ไปเลยปลานะ
ปลาข้าวปลาไปเดิน
มันจะขึ้นเหรอ
มันลง
ปลาขึ้นเนี่ยทุกคนเลย จักปลาลงจักปลาขึ้นกลางคืนนี่มีจักเลย
น้ำนี่นะ
เราเลาะหาการกบน้อยกันทุกคนเอ้ย ภาพกะ มันมืดนี่เลย เลยเสียงโค้มมาเฮาลืมเอาดอกไผ่มา หาการกบน้อยต่อก่อนฝนตกนี่ เป็นหน้า นี่ปลาข้อน้อยตัวหนึ่ง หาการตามบังเดอร์นี่ทุกคนเลย เช็ดหน้าก็เอา มั่นนะยามนี้พี่ก็ได้ ไปต่ออีกทุกคนเลย อืมตรงใหญ่เลย ปลาดุก กลางเพลงกับเป้มาทุกคนเลย เออแน่นอนบาทเลย อืม นอนแล้ว ฮะ
พวกในป่ามันเริ่มมากๆ
ยาววะนั่นมันแข้งนะ
เอาแล้วแล้ว
เดี๋ยวละ
เออ
ทีแล้ว
กองอะไร
โอ้เอามันแข้งงี้ทุกคนเลย ไอ้เท่านี้ อันนี้มันแข้งทุกคนเลย มันแข้ง ฮะวันนี้คอยกับหาอยู่หาน้องก่อนทุกคนเลย คลิปกะเดี๋ยวคลิปนี้กะจะปิดลงบนนี้เลยนะ ฝนตกลิ้นลงมาเลย นอนฟังเสียงคนอยู่หาอยู่หน้า